จากที่ผมปลูกผมถาวรหัวล้านไข่ดาวที่ Grow and Glow Clinic มาแล้ว 3 เดือนครึ่ง วันนี้คุณหมอนัดมาตรวจสภาพผมที่ปลูกครับ ที่เห็นเส้นใหญ่ๆเนี่ยคือผมที่เราย้ายมาปลูก ส่วนเส้นเล็กๆเนี่ยคือผมเดิมครับ และด้วยเทคนิคการผ่าตัดแบบพิเศษของคุณหมอ จึงแทบไม่เห็นรอยแผลเป็นเลยครับ และในการปลูกผมที่ Grow and Glow Clinic เราจะได้ทำการฉายแสงเพื่อกระตุ้นรากผม
ช่วยลดอาการระคายเคือง การเป็นผื่นคันอาการแดง แล้วก็ทำให้แผลเป็นหายเร็วขึ้นครับสำหรับการฉายแสงหลังปลูกผมไปแล้ว 3 สัปดาห์ถึง 3 เดือน จะเป็นการช่วยกระตุ้นรากผม หนาขึ้นแน่นขึ้นและลดอาการ hair shedding คนที่ผมร่วงหรือผมเพิ่งเริ่มบาง สามารถใช้วิธีนี้รักษาได้ครับสำหรับคนที่ผมบางมากอาจจะต้องใช้เวลาเยอะกว่าครับ ฉายแสง 4 ครั้งต่อสัปดาห์และทำต่อเนื่องอย่างน้อย 6 เดือน ซึ่งควรทำร่วมกับการกินยาหรือทายา หรือวิธีอื่นๆ อย่างเช่น PRP หรือทำร่วมกับการปลูกผมถาวรแบบ FUE หรือ FUT ก็ได้ครับ